เอโยสวัสดีนักท่องเวลาทุกคนกันด้วยนะครับ กว่าที่ทุกคนจะได้มาดูคลิปนี้กันเนี่ย ก็อาจจะผ่านไปเป็นวัน เป็นเดือน หรืออาจจะผ่านไปเป็นปีแล้วก็ได้นะครับ ถ้าใครกำลังดูคลิปนี้อยู่เนี่ย ก็ช่วยกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับว่าทุกคนเนี่ยดูอยู่ในวันที่เท่าไหร่ เดือนอะไร แล้วก็ปีอะไรนะครับ ถ้าทุกคนกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ไปดูคลิปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ ร้าน MARU SHOP มีบริการเติม Robux ให้ rate สูง บริการกด game pass ราคาสุดคุ้ม เติมถูก เติมไว ปลอดภัยแน่นอน ร้าน LAWABUX มีบริการเติม Robux ราคาสุดคุ้ม บริการกด game pass ราคาสุดเดือด ถ้าใครสนใจนะครับ อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ ร้านแม็กไก่ตันศูนย์รวมไก่ตันราคาสุดคุ้ม มีให้เลือกตั้งแต่หลักสิบไปจนถึงหลักร้อย ถ้าใครสนใจนะครับ อยากจะได้ไก่ตันสักตัวหนึ่งเนี่ย ก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย เอโย hello guys what's up dude โอเคครับทุกคนครับ ก็อยู่กับผม tonmai จากช่องต้นไม้สตูดิโอเองนะครับ วันนี้นะครับผมอัดคลิปอยู่ในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะครับ สวัสดีคนที่มาดูวันนี้ แล้วก็สวัสดีคนที่เข้ามาดูในอนาคตทุกคนกันด้วยก็แล้วกันนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับทุกคนผมมีข่าวดีมาบอกให้กับทุกคนอีกแล้วนะครับ นั่นก็คือ อาร์ ไอ พี Inda นะครับ เขาทวิตไว้ประมาณนี้เลยครับ เขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงอะไรใน True Triple Katana ที่จะทำให้คุณใช้งานมันมากขึ้น อ่ะ ทุกคนก็อาจจะสงสัยนะครับว่าไอ้ดาบ True Triple เนี่ยมันคือดาบอะไรนะครับ นั่นคือดาบเล่มนี้เลยครับทุกคน สามดาบของโซโลของเรานั่นเองนะครับ ใน True Triple Katana นะครับ น่าจะอ่านถูกแหละ <laughs> โอเค ก็คือสามดาบของโซโลนั่นเองนะทุกคนนี่เลยครับ ผมเนี่ยรอการปรับใหม่ของมันมานานมากๆแล้วนะครับทุกคนครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาก็ทวิตออกมาแล้วว่าเขาจะปรับนะทุกคน ทุกคนคิดว่าเขาจะปรับเป็นยังไงครับ ส่วนตัวผมเนี่ยผมโหนึกไม่ออกเลยจริงๆครับ คือถ้าอ่ามันปรับเนี่ยผมเชื่อได้เลยว่าคนเล่นเยอะแน่นอนนะครับ โอเค เรามาดู skill สำหรับตอนนี้กันก่อนเลยดีกว่านะครับ skill แรกมันมีชื่อว่าอะไรอะหมาป่าหรอ อืม โอเค ก็เป็นการพุ่งเฉยๆนะครับ คือดาบเล่มนี้เนี่ยผมรอการปรับมานานมากนะทุกคน ผมเชื่อได้เลยว่าหลายๆคนเนี่ยก็รอการปรับของมันด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะว่าสามดาบของโซโลเนี่ยมันโห ไม่ มัน มันแทบจะไม่มีการปรับเลยใช่ปะแล้วก็มันแค่ nerf กับ buff damage แค่นั้นเองปะทุกคน คือ skill มันก็ยังเป็น skill เดิมตลอดอะเนี่ย อย่างเช่น skill สองมันก็ยังเป็น skill พายุเหมือนเดิมตลอดนะครับ เนี่ยแค่นี้เลย แต่เมื่อก่อนเนี่ยมันเคยเป็นดาบที่ อ่า คนในโลกสองเอาไว้ล่าค่าหัวกันใช่ไหมครับ ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้เนี่ยมีใครใช้สามดาบอันนี้เนี่ยเอาไปล่าค่าหัวกันบ้าง แต่ผมเชื่อได้เลยถ้าปรับมาใหม่เนี่ย โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงครับ น่าจะ <laughs> สามดาบโซโลเต็มเซิร์ฟนะครับ นี่มันจะมาเป็นคู่แข่งของดาบคู่โอเด้งนะครับทุกคนครับ อ่ะ ถ้าเรามาเปรียบเทียบกับดาบคู่โอเด้งใช่ไหม มันก็อาจจะมี skill charge ด้วยเหมือนกันครับ ไม่แน่ นี่อาจจะมี skill charge แบบนี้ สำหรับดาบโซโลนะครับ อันนี้ก็เป็นพายุใช่ไหม พายุก็อาจจะสวยขึ้นนะครับทุกคนครับ อาจจะมีออร่า อ่า สายฟ้าฮาคิราชันด้วย แต่ว่าพายุอันนี้มันไม่มีเนาะ เพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะโมเดล skill เก่านะครับ มันก็เลยค่อนข้างที่จะ นี่ง่อยๆนะครับ แต่ไอ้ดาบคู่โอเด้งเนี่ยมันเป็นอ่า skill เวอร์ชั่นใหม่เนาะ มันก็เลยสวยหน่อยนะครับ เนี่ยดูดิ เห็นปะ <laughs> มันพุ่งง่อยๆอย่างนี้เลยนะครับสำหรับสามดาบของโซโลณเวลานี้ แต่ประเด็นอะคือทุกคนคิดว่าเขาจะ remodel ด้วยไหมครับ ถ้าเกิดว่าเขา remodel เนี่ย ดาบชูซุยของเรานะครับ ที่เราคาบอยู่ตอนนี้เนี่ย อาจจะกลายเป็นดาบเอ็นมะก็ได้นะครับ ทุกคนครับ ก็อาจจะได้ความโหดของ อ่า ไอ้ดาบเอ็นมะเนี่ย ดาบยามะอันนี้มาด้วยก็ได้นะครับ ไม่แน่นะ ไม่แน่ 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 อาจจะเป็นไปได้ ทุกคนคิดว่าไงครับ คิดว่าเขาจะเปลี่ยนชูซุยเป็นเอ็นมะไหมสำหรับโมเดลสามดาบใหม่ ทุกคนคิดว่า skill ของเขาเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้าง ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ทุกคนครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเขาเปลี่ยนชูซุยเป็นดาบเอ็นมะเนี่ย ทุกคนจะโอเคกันหรือเปล่าครับ ส่วนผมผมโอเคนะ ผมไม่มีปัญหาครับ เพราะว่ามันก็เป็นการอัปเดตใหม่ด้วยเนาะ คือเหมือนเราโตไปพร้อมๆกับโซโลอะครับ ทุกคนครับ เออ หรือไม่ไม่รู้สิ ยังไงก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะครับ ทุกคนครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับ ผมก็อยู่ในหน้า Twitter ของ ไอ พี Inda หรือ Lip Inda ของเราแล้วนะครับ นี่เลยครับทุกคน คืออันนี้เนี่ยผมพาทุกคนนะครับ มาส่องกันว่าต่างชาติเนี่ยเขาอยากได้ skill อะไรกันบ้างนะครับ นี่คนแรกเลยครับ คนแรกเขาก็ส่ง GIF มาประมาณนี้เลย อารมณ์ประมาณแบบเป็น reference นะครับ โอ้โห บอกตรงๆคือเน็ตกาก นี่มังกรครับ สีม่วงด้วย เฮ้ย โอเคเลยนะ ถ้ามาเป็นมังกรนี่ skill มังกรของโซโลนี่ก็เยอะมากๆเลยนะครับทุกคนครับ สังเกตดูว่าเขาจะใช้แต่มังกร มังกร มังกรเนาะ ได้นะ ไม่ติดครับ <laughs> เนี่ยครับ Dragon Slash แล้วก็มีท่าอะไรอีกก็ไม่รู้อะเต็มเลยครับ Slash of Hell Monster of Hell อะไรเงี้ยครับ อ่ะ เราลองไปดูกีฟอันอื่นกันบ้าง อันนี้คือในภาควาโนะนะทุกคน อย่างที่ผมบอกนะครับว่าในภาควาโนะเนี่ยเขาจะเปลี่ยนจากชูซุยนะครับ กลายเป็นดาบเอ็นมะแทนเนาะ เราก็อาจจะได้เห็น skill ในภาคปัจจุบันของอ่าของโซโลก็ได้นะครับ อาจจะเห็น skill ในภาควาโนะนั่นแหละ อาจอาจจะเป็นไปได้นะ <laughs> แล้วก็อันนี้ครับ อันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรก็แค่ตัดรัวๆเฉยๆ นี่ เออโทษอันนี้ อันนี้ อันนี้ อันนี้น่าใช้ อันนี้ อันนี้เชียร์เลย มัน มัน มันชื่อว่าอะไรวะ อาชูล่าไหมทุกคน คือน่าจะใช่อาชูล่านะ ที่มีสามหน้านะครับ แล้วก็มีดาบเต็มไปหมดเลย อันนี้เนี่ย ท่านี้เขาใช้ปราบคาคุครั้งแรกเลยปะครับทุกคนครับ คาคุนะ ไอ้ใช่ตัวนั้นปะ ไอ้ตัวที่กินผลยีราฟอะครับทุกคนครับ น่าจะใช่นะ เท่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  เออ skill นี้ก็น่าจะติดอันดับเหมือนกันครับทุกคน ไออาชูล่าเนี่ย มังกรกับอาชูล่าเนี่ย คือโซโลใช้เยอะมาก เฮ้ยแต่อาชูล่าไม่ค่อยโผล่นะ คือถ้าไม่จนแบบ ไม่จนมุมจริงๆเขาไม่ใช้นะอาชูล่าเนี่ย แต่มันก็เป็นท่าไม้ตายนะทุกคน เฮ้ยน่าสนใจว่ะ เออ อันนี้ท่าอะไรเนี่ย นี่ไงอาชูล่าทุกคน เฮ้ย ฝรั่งเขาเชียร์อาชูล่ากันเยอะนะครับ อ่ะ ดูดิ เฮ้ย เสียง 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 เนี่ยทุกคน ฝรั่งเชียร์อาชูล่ากันเยอะมาก เท่เท่เท่ ก็หวังว่าให้มันมานะ โอ้ย เห็นฉากวันพีซแล้วยิ่งอินนะทุกคน ยิ่งอยากให้มันมาเร็วๆเลยนะครับ โอ้โห อันนี้เนี่ยผมว่านะ ถ้าอาชูล่ามาน่าจะเป็น skill ที่สอง แต่ถามว่าเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ แต่ถามว่ายากไหม ผมว่ายากครับทุกคน ที่เราจะได้อาชูล่ามาเล่นกัน มีอะไรอีกไหมครับ อ่ะ เนี่ยครับทุกคน สังเกตดูว่ามันจะมีแต่มังกร เนี่ย โซโลจะใช้แต่แบบท่าพวกเนี้ยครับ เกี่ยวกับมังกร เกี่ยวกับอะไรเงี้ย โอเคครับทุกคน ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วเนาะ ทุกคนเชียร์ skill อะไรกันบ้างครับ ลองคอมเมนต์กันมาดูหน่อย ผมเองเนี่ยก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าทุกคนเนี่ยอยากได้ skill แบบไหนกันนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมอยากได้อาชูล่าเลยมันเท่ดี สมมติว่ากดค้างเนี่ยแล้วแบบมันมีหน้ากระดาษออกมาเยอะๆนะครับ โอ้โห โคตรเท่ทุกคน นี่ไงไอ้ท่ามังกรเมื่อกี้นะครับ บึ้มเข้าไปโอ้โห อ๋อไอ้ท่ามังกรอันนี้มันก็คือพายุนี่หว่า เออว่ะ เออมันก็คือท่าพายุที่มันมีอยู่แล้วเนาะ ก็ไม่แน่ครับ พายุอาจจะสวยขึ้นหรือเปล่า แล้วก็อาจจะโหดมากขึ้นเนาะ อ่ะ แล้วก็จะมีมังกรอีกอันนึงครับ นี่ มังกรที่ อ่า ตอนสู้กับซามูไรนะ ซามูไรอะไรนะ ริวมะปะ เออ เนี่ยครับ ส่วนใหญ่พลังของโซโลก็จะมาในรูปแบบของมังกร ไม่รู้ว่าพูดกี่รอบแล้ว <laughs> โอ้โห เท่จัด ยิ่งภาควาโนะนี่ สกง skill แสงเสริงนี่โคตรเวอร์นะครับ โคตรอลังการ สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็มาทวนคำถามที่ผมถามทุกคนไปหน่อยก็แล้วกันเนาะ ผมไม่รู้นะครับว่าผมให้ทุกคนเนี่ยคอมเมนต์อะไรกันบ้างเนาะ แต่ทุกคนก็สามารถที่จะคอมเมนต์ความรู้สึกส่วนตัวของตัวเองไว้ได้เลยนะครับ อ่ะ ก็คือทุกคนคิดว่าโมเดลมันจะเปลี่ยนใหม่ไหมครับ โดยเอาชูซุยออกแล้วก็เปลี่ยนเป็นเอ็นมะ แล้วก็คิดว่ารูปแบบ skill ทั้งสอง skill ของดาบเล่มนี้เนี่ยจะเปลี่ยนไปในรูปแบบไหนบ้างนะครับ จะมี skill อะไรบ้าง ทุกคนเชียร์ skill ในรูปแบบไหนนะ ส่วนผมเนี่ยเชียร์อาชูล่าเลยครับ เท่ดี สมมติว่ากด skill ค้างอย่างนี้ใช่ไหม เออเนี่ยแล้วมันมีหน้าออกมาเยอะๆนะครับ โอ้โห เท่จัดครับทุกคน อ่ะ ก็ <laughs> ผมก็จำได้แค่นี้แหละ <laughs> โอเคครับทุกคนครับ ถ้าใครชอบหรือว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนละกันนะครับ สวัสดีครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
ดอกไม้ไฟที่จุดออกไปใต้แสงไฟที่ส่องประกายอยากให้เวลาหยุดแค่ตรงนี้เรื่อยไป ปล่อยให้ใจเราออกลอยไปรวมหัวใจเป็นหนึ่งเดียวกันในค่ำคืนนี้ฉันอยากอยู่กับเธอ